มันยังบ่ได้เย็น
ออกไปแล้วเย็น
พร้อมแล้วเอ้า
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนก็เรื่องเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะเลี้ยงอยู่ยิ้มบ่เห็นหู เออเพิ่นไปอันงานส่งสการเพิ่นฮ้อนแล้วเพิ่นเลยบ่เห็นหู
เอา
เปียกคน
ฮ้อนเอามื้อนี้เนาะค่ะฮ้อนคักมื้อนี้
พากันเฮ็ดแนวกินอยู่ค่ะนึกว่าสิไปบ่ทัน เอกภาพบินด่วนเลยค่ะ
ครับ
เพิ่นประกาศชื่อพอดีค่ะแม่น
อืม
เออพอดีเนาะไข่แล้วคนมันก็บ่หลายปานใด
ครับผม
ไข่ดอกฝนบ่ตกแต่ว่าอยู่ในเมืองมันฝนตก
อ๋อว่าอยู่มันเหมือนมาตอนเพิ่นสิเอา
ครับวันนี้ก็เป็นมื้อค่ำๆแลงๆของวันที่ 4 เนาะครับเนาะ
มื้อนี้เป็นวันที่ 4 นี่แหละค่ะเพิ่นก็ฝากเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นมามื้อเช้ามาจากกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็นำปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายร่วมสร้างนำแม่ครูเนาะค่ะ 15,000 บาทนะคะ
ครับผม
เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เพราะเพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนำปู่เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นว่าก็ฝันดีมีโชคคือปู่ไปบอกว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้หลายแสนอยู่ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยร่วมบุญมาเนาะค่ะก็มาด้วยตัวเองว่าซั่นบ่ได้มาจักเทื่อแต่เก่าก็เคยฝากว่าซั่นว่า
ครับผม
ค่ะมื้อนี้มาเองว่าซั่นตั้งใจมาหาปู่โดยเฉพาะว่าซั่นมาแล้วเพิ่นก็ไปเบิ่งวัดเนาะค่ะ วัดปู่เททองค่ะไปเบิ่งวัดปู่เททองว่าสร้างฮอดไสแล้วจังซี่นะเพิ่นอยากเบิ่งค่ะเพิ่นเห็นแต่ในภาพว่าซั่นค่ะบัดนี้ก็มื้ออื่นเนาะค่ะวางศิลาฤกษ์ผู้ใดอยากมาร่วมนำก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็จัดพิธีธรรมดานั่นแหละค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นเป็นผู้จัดเนาะค่ะปู่ทั้งปู่วัดบ้านมืดพู้นล่ะค่ะแม่ครูก็สิไปเฮ็ดพิธีร่วมกันเนาะค่ะ FC ก็ฝากร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนแม่ครูก็สิรวบรวมเฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ในวันที่ 15เนาะค่ะรวบรวมไว้ในวันที่ 15ก็สิแห่ต้นเงินคือเก่าเนาะค่ะต้นผ้าป่านะคะรวบรวมสร้างบุญไปนำกันเนาะค่ะสร้างท้าวกุเวรเนาะค่ะเพราะว่ามันก็หลายแสนอยู่เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าเราก็ให้ว่าทยอยจ่ายเทียละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะสุผู้สุคนมื้อนี้ที่ได้ร่วมบุญนำกับนาคน้อยพร้อมทั้งได้สร้างท้าวกุเวรไปนำกันกับแม่ครูแม่ครูขออวยพรให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะสา
สาธุสาธุครับ
ค่ะด้วยบุญบารมีขององค์ปู่เฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วก็ที่งานมากน้อยสำเร็จเสร็จสิ้นได้ก็ย้อนบารมีปู่แล้วก็ย้อนสายบุญเนาะค่ะสายบุญ FC ทั้งไกลทั้งไกลเพิ่นก็รวมปัจจุปัจจัยเนาะค่ะผู้ละ5ละ10ผู้ละ100 200ผู้ละพัน
ครับ
ค่ะ
ผู้ละ500ก็มีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ทั้งเอกทั้งวันก็ไปซื้อกับข้าวกับปลาพร้อมกับยิ้มแตงโมเนาะค่ะ
ครับ
ก็เอาเงินให้นาคน้อยไว้ทาเฮ็ดบุญอีกเนาะค่ะก็สิได้เฮ็ดบุญเร็วๆนี่แหละค่ะก็บ่ทันถามกันเนาะค่ะจับ
ครับ ครับ
อันก็บ่เกิน 2-3 มื้อนี่แหละค่ะ เพราะว่าก็สิเฮ็ดให้มันแล้วโลดนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็นาคน้อยก็สิ
บุญก็คือสิเฮ็ดให้แล้วมื้ออื่นครับ งานปราสาท
ติ
ครับผม
แม่นค่ะ
โอ้ เพิ่นกะว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นเลยบ่
ครับผม
แม่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นเลยค่ะ
โอ้ เพิ่นนั่นแนวญาติพี่น้องเพิ่นก็อยู่ทางไกลเนาะ
ครับผม
แม่นเฮาวางศิลาแล้วเฮาก็
เออ วางศิลาฤกษ์แล้วเฮาก็อันนั้นเลยค่ะ โอ้ บ่ได้แท้ เนี่ยแม่ครูก็บ่ทันได้ถามกันเนาะค่ะ
กลับมาจาก เพราะว่า ก็ห่อข้าวต้มแล้วครับ ห่อข้าวต้มมื้ออื่นก็
โอ้ งานปราสาท เพิ่นก็สิเฮ็ดปราสาทเลย
ครับผม กับข้าวแกง หม้อแกงน้อยๆ นะครับ
นั่นล่ะ เฮ็ดธรรมดาเนี่ยล่ะเนาะ เฮ็ดก็ได้บุญได้กุศลคือเก่านั่นล่ะค่ะ ครับ เนาะ ก็เฮ็ดให้ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่างานลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะ ถึงด้วยแรงบุญเนาะค่ะ แรงบุญ ครับผม แรงศรัทธาที่เอฟซีได้มีน้ำมกน้ำใจเนาะค่ะ ครับ ซอยนาคน้อย แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ครับ
แทนนาคน้อยเนาะค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาทั้งแม่ครู แม่ครูก็เฮ็ดใส่ซองไปนำเนาะค่ะ ครับ มื้อเช้าก็
ค่ะ
41 ซองเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับปัจจุปัจจัยที่แม่ครูให้นาคน้อย แต่พอดีเลย
ครับ
องค์สุดท้ายเอา
เออ
โอ้ ได้ซอง ได้องค์ละสามซอง
ครับ ให้บวชใหม่ครับ มีผู้อยากบวชหลายก็เฮ็ดให้อ้ายเขาเห็นเลยครับ
ลูกชาย
เสียสละให้พ่อนะครับ
เดี๋ยว โอ้ ลูกชายเพิ่นบวชให้ ลูกชาย
คนน้อย
ลูกชายหล่าครับ
โอ้ ดี ดี ดี
ครับ คนใหญ่ก็ได้แต่นั่งเบิ่งแหละครับ ครับ
นั่งเบิ่งน้อง แสดงว่าน้องบุญหลาย
ครับผม
เออ ได้บวชจูงพ่อ อันดีคือกันนะคะ
ครับผม
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่นะคะ กับมื้ออื่นรอติดตามเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีปู่อาจสิประทานโชคลาภให้บ่ ท้าวเวสสุวรรณบ่ ปกตินี่ ผู้ใดไปจุดเลขก็บ่ค่อยขึ้น
ครับผม
เพิ่นให้ได้ แต่ว่าเพิ่นก็บัง คือแม่ครูไปจุดมื้อนั้นก็เห็นเลข 8 ฮู้จักว่าเลข 8 แต่ว่าเลข 8 ผ่าครึ่ง
ครับ
สิเห็นครึ่งเดียว บัดนี้จนสิหายไปหมดแล้ว แม่ครูว่าขออีกจักโตหนึ่งแล้ว ว่าซั่นว่า ครับ บ่ให้สามโต ก็เลยเขียนเลข 1 ให้ซื่อๆ
ครับผม
หรือสิเป็นงวดสิมานี่ก็บ่แน่เด้อ ครับ 81 แต่ว่าก็อย่าลืมนำไว้เนาะค่ะ แม่ครู ครับ โอ้ย ซื้อหนักว่าคั่น แต่ว่ามื้ออื่นนี่ปู่ก็เว้าไว้แล้วเนาะก็ให้กลับหน้ากลับหลัง
ครับ
กลับหัวกลับท้าย ถ้าเบิ่งอย่าว่าเด้อตรงกับเลขรถน้องหญิง เพราะว่าไฟขึ้นเนาะค่ะ ไฟขึ้น
คันตรงกันนี่คืออภินิหารเลยเหรอครับ
แม่น 6242 เนาะค่ะ
ครับผม
ไฟวาบวาบวาบขึ้นแล้วก็มีเสียงฮ้อง 5 ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับผม
มื้อนั้นยังว่าจนตื่น ผู้ใดแม่ครูบ่เคยย้านก็ย้านเนาะค่ะ ฮ้องขึ้น
บอกไอ้ยิ้มอยู่ข้างหัน ปู่บอกว่า 84 แบ่งครึ่งก็พอ คนละครึ่ง คือบ่แบ่ง 42 ไอ้ยิ้มมันดอก 42
เสีย 84 แบ่งครึ่งต่อครึ่ง 24 บวก 24 เป็น 48
แม่นค่ะ
แบ่งครึ่งก็พอ
ทางมือคือแบ่งดีแท้
ออกแล้วจะคิดพอเนาะ
แม่นค่ะ
ก็บ่แน่ละ รอบต่อไปนี่ล่ะเนี่ยบ่แน่
ครับ
แต่เฮาก็อย่าถิ่ม 84 80 เนาะค่ะ
ครับผม
อันที่ปู่บอกไว้ก็ 84 80 18
18 แล้วเมื่อกี้
เพิ่นก็ออกแล้วเนาะค่ะ 18 แม่ครูก็ได้เรียบร้อย 17 ก็มี
ครับ
<laughs> 17 ก็
ก็ 24 24บ่ทะเบียนรถเสี่ยเอกออกมื้อเช้านี่ครับผม
โอ้
ปู่บอกรถ
24
ปู่บอก
ครับผม
เสี่ยเอก
ว่าเสาออกเต็ม
เออออกครับ
อ่ะ 2442ก็เลขรถน้องหญิงอันนี้
ครับ
แม่นปู่บอกว่า
ครับผม
ของเอกก็แม่น
เออครับ
เอารถเสี่ยเอกไปกับรถยิ้มว่าซั่น
ครับ ครับผม
เตี้ย
จ้า
ก็64ก็ออกกันบ่ฮะเออ64ก็ออกแล้วเด้ครับผม
แม่น
64 69
โอ้เพราะว่ามันหลายรอบเนาะค่ะเนาะ
เออครับ ครับผม
ธรรมดานะมันหลายคาบ
ครับ
สิเน้นตัวเดียวบ่ได้ดอก
ปู่ว่าคนบ่กินข้าวคำเดียวเด้
เออ
แต่คนยังบ่กินข้าวคำเดียวว่าซั่นว่า
<laughs> คิดแข้ง
โอ้บัดนี้เขาเจ้าสิแจกข้าวมื้ออื่นได้บัดนี้
ครับมื้อแลงห่อข้าวต้ม
แม่น
ตะกี้
สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมชีปะโกตาโภภูมิสิริบุญเตชิตนะเจ้าสุโข
เออ มาลูกมาไหนขันนิมนต์ทางไหน
อะไรมั่ง
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายค่ะปู่
ตาย
เออคือนิมนต์บ่
กำลังจำว่าซ้ายหรือขวาจ้ะปู่
นิมนต์ครับปู่
เออ
32
เออนิมนต์ปู่ตาปู่คือประเขาปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาคือไทยคือว่าทุกพระองค์เนาะ เออมือนี่มือนี่เป็นวันคือเนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
วันคือมืออื่นก็เลิกหามยามเด้อเออกะไปว่างคือร่าเลิกใครมันเลิกมันทัวเด้อเด้อ
ครับปู่
จ้าปู่
ถือว่าเริ่มทางเนาะ
จ้า
ครับ
เริ่มทางท้าว กุเวนท้าวเวสสุวรรณเร็วๆ บัดนี้ไม่ท้าวกุเวนองค์ต่อไป แล้วอีร่างรากก็จะไปจุดธูปขอถูกขอรับขอโชคขอหมานรับรองว่าคือได้บ่ถามดูก็รอดูเนาะ
ครับผม
เออว่าท้าวเวสสุวรรณจะว่าไง จะอนุญาตให้ตอนนี้ไหมถ้าอนุญาตก็จะเห็นเป็นตัวเลขตัวเบอร์
ครับปู่
แต่ถ้ายังไม่อนุญาตก็หายไปเฉยๆเนาะ
ครับปู่
เออคงไม่ว่ากันเนาะ
ครับปู่
มันก็เป็นอย่างนั้น เออ อ่ะงานอีงานหนักหน่อยก็เหลือเลยใกล้จะเร็วจะซื้อตาคือไขมันเร็วมันทัวไปเนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
เออผู้ตายร่วงรับขันไปเออกลับไปบ้านเก่าเมืองหลัง
ครับปู่
เออผู้ดูผู้นั่งก็ใช้กรรมต่อไปเนาะ
จ้า
ครับ
กรรมดีกรรมเลวกรรมชั่วเออดูที่การกระทำจะขอจะปฏิบัติตนแบบไหน เออจะฝึกจิตฝึกใจตัวเองได้เท่าไหร่เนาะ
ครับปู่
เออมันอยู่ที่เจ้าของเด้อเด้อ เออชวนบุญชวนกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาก็เป็นผู้ใด เออผู้บ่เฮ็ดบ่สร้างตายไปก็คือเก่า เออกะตกหมอนรกมกใหม่เออคนบ่เคยเฮ็ดเคยสร้างคนบ่เคยภาวนา บ่เคยคิดดี มันก็แล้วแต่กรรมไผมันเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนไหนทำดี เวลาตกภพภูมิไหม ก็ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเมืองแม่น ดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์เท่านั้นละ
ครับ
อันนี้มันว่ากันบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่เฮาเฮ็ด เฮาทำ เฮาสร้างไปเด้อ ของใครว่าไง มีอะไรไหม
FC จ้ะปู่ FC
FC ฝากร่วมบุญครับ
FC ฝากร่วมบุญมา
เขียนไม่ทันจ้ะปู่
ทางของอีนางกองกอยมันบ่ทันจะเคลียร์ดอก บอกถึงอีนางกองกอยก็บอกเคลียร์
ครับ
ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องร่าง คือสั่งไป ผู้ใดคือผู้นั้นก็ได้นะลูกเนาะ
ครับปู่
อยู่ที่ผลกินผลทานของตัวเอง เราทำดีเราก็ได้ดี ไม่มีใครบังคับ การทำบุญอย่าไปหาบีบบังคับคนเด้อลูกเด้อ การทำบุญให้เกิดจากจิตเกิดจากใจ เขาอยากทำเขาจะทำเอง ไม่ได้เป็นนักเลงไปบีบบังคับใครให้มาทำนะลูกนะ
ครับ
เขาเห็นเฮาเห็น เขาเห็นตัวอย่างที่ดี เขาน้อมหมกน้อมใจ น้อมจิตน้อมใจ อยากเฮ็ดอยากทำ เขาจังถวายมาเนาะ อันนี้ไม่ได้ใช่เรี่ยไร บ่ให้ลูกหลานไปเรี่ยไรผู้ใด ผู้ใดอยากเฮ็ดกะจังเฮ็ดเด้อลูกเด้อ มันจังเป็นบุญเป็นกุศล อย่าฝืนใจทำ คันฝืนใจทำมันเฮ็ดไปก็บ่ได้บุญเด้อ
ครับ
จำไว้ เข้าใจ
เข้าใจครับ
โอเค
โอเคครับ
มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นลูกหลาน ให้พินิจพิจารณาการกินการทาน การที่เฮาเฮ็ด การกระทำเฮา เฮาเฮ็ดดี เฮาก็ได้ดี บ่หาแต่ไปอวดไปอ้างผู้ใด การกินการทานเฮ็ดไปเลย การนุ่งคือบ้านเพิ่นเขียนไว้เหมือนกันล่ะ เพิ่นบ่อ่อนข้อต่อไผดอก แม่นว่าสิเอาเงินใต้โต๊ะเพิ่นก็บ่เอา
จ้าปู่
บ่คือเมืองมนุษย์นะ เมืองมนุษย์ ถ้าใต้โต๊ะหลายเท่าใดแฮ่งดี ได้แล้วก็ยังโกงกันคือเก่าเนาะ
จ้า
ครับปู่
บ่สัตย์ซื่อถือธรรม มันเป็นจังซั่น บ่เที่ยงบ่ธรรม เมืองมนุษย์ โลกมนุษย์ สุดแสนจะอย่างถือมาลูกเนาะ
จ้าปู่
นี่ละหาคนดีได้ยาก หาคนจริงมกจริงใจได้ยาก ความเห็นแก่ตัว ความละโมบโลภมากเกิดขึ้น จากมนุษย์เอง มนุษย์ทำมนุษย์เอง ถ้าเฮาสัตย์ซื่อ บ้านเมืองเชียงของก็คือสิบ่วุ่นวี่วุ่นวายเนาะ
จ้า
อันนี้วุ่นวี่วุ่นวาย มันก็เป็นย้อนคนเฮ็ดคนนี่ละ มันบ่มีอันอื่นเฮ็ดดอก แม่นบ่
จ้า
มันเป็นอย่างนั้น ของใครอีกหมดนะ
ของลูกจ้ะปู่
ของก็เสีย
ขอแรง
อ๋อ คือเงินหนักแท้เนาะ บัดนี้เหยียบแขนเลยแท้เนาะ บาดของอีนางก็ก่อนเงินหนั หนักเลยยืมจังหนัก
ครับปู่
หนักเลยยืม เออ พอว่างมัดจำได้บ่
จ้า มื้อนี้
เออ บ่ได้ว่างกับจานุ่มคือหวานดอก ก็ว่างนำอีพ่อนี่ล่ะว่าค่ะ อันนี้พ่อบ่ได้ตัดสินเด้ บ่มันจานุ่มคือหวานเด้ ไปคัดคนได้ อันนี้มันปู่ตา เออ ถึงวาระหน้าที่ลูกหลานอยากเฮ็ดอยากสร้าง อีนางกองกอยก็ขอเลยพ่อว่าค่ะ เอามื้อแลงก็นั่นล่ะ 15 มื้อมันโดนโพดผัดว่าเนาะ
ครับ
ป้านได้ใช้ได้สอยว่าค่ะ ให้ลูกหลานได้แก้ตนแก้ตัว เอา 18 นาฬิกาเริ่มขึ้นเนาะ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครึ่งใช่ไหม เออ อีพ่ออยากได้แข็งๆ อยู่นะ เงินหนักอยู่เนี่ย อยากได้แข็งๆ มาบ่
จ้าปู่ ลูก
การยังว่าอยากได้แข็งๆ พ่อก็ยังบอกแล้วนั่นเลย บอกให้ไปเอา 18 19 18 19
ปู่ ลูกอันสิถวายกระเบื้องอันหน้าองค์ปู่เวสสุวรรณ
เออ ผู้ใดคือถวาย
ลูกนี่จ้า อันใดมื้อแลงจ้ะ
เออ อีนางกองกอยจะถวายกระเบื้องใช่ไหม
จ้า
อยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณ
จ้า
สัญญาแล้วนะ
จ้าปู่
ตอนเย็นเนาะ
จ้า
มันคือพ่อว่าแบบคือหน่อยใช่ไหม
ให้ปู่บอกลูกว่าสิจัดเลยปู่
อยากได้แข็งๆ ว่าคือมือแรก เอาถามว่าคือรวมพลังเป็นไง
จ้าปู่
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว อยากปูกระเบื้องด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณ
จ้า
เวลารำเวลาฟ้อนมันจังสิ
สิได้สวยงามปู่
18 ปะ 18 ปะ
18 บ่ปู่
ให้มันแล้วมันทั่วปะ เอา 18 แข็งๆ ลูกเนาะ
แข็งๆ บ่ปู่
ได้บ่ล่ะ ท้าวเวสสุวรรณ 18 โอเคว่ะ โอเค โอเค
สามัคคีคือพลังบ่ปู่
เออ สามัคคีคือรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว เอา 18 ให้มันเร็วเข้าไป อีนั่นก็คันมันบ่ออกเลยพอ บ่ออกมันก็บ่ได้เลย
จ้า
เนาะ
ครับปู่
คันมันออกมันได้เลยเด้อ
ครับปู่
พอการตาย การตายพอ
คันได้มื้ออื่นนี่เฮ็ดต้นเงินมาเลยจ้ะปู่
เออ การตายเนาะ เอาสองนัดเนาะ บ่เอานัดเดียวเนาะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเนาะ เอาอีกแล้วปัญหากูอีกแล้ว ยิงปืน เออ ยิงปืนกระบอกเดียว กระบอกเดียวได้นกสองตัว เขาก็เลยว่ายิงปืนนัดเดียว
ครับ
ได้นกสองตัว แสดงว่ายิงคิว
ครับปู่
สองตัวเด้อ
ครับปู่
มันคือบ่เป่าบ่ล่ะ คือมันคือยิงสองตัว
นกสองตัว สอง
ทุกคนมันยิงเนี่ย ถูกบ้านนอกหน้านอกก็คือคนน่ะ กูว่าคนคิดได้แล้วเด้อ เออ เอาปืนไปยิงเนาะ
ครับ
ยิงนัดเดียวได้นกสองตัว มือได้
เอาปืนไปยิง
เออ ปืนนั่นแหละยิงปืน ยิงนกยืมยิงนก
ครับปู่
ยิงนกยิงปืนน่ะนัดเดียว
นัดเดียว
แต่เป็นหยังคือได้นกสองตัว
ครับปู่
ได้บนล่างได้เลยยิ้ม
มันก็คือได้สามตัว
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
ก็คือแปะคือแปะล่ะ นกสองตัวกับนกสองตัว นกสองตัว
ครับ นัดเดียวก็นัดเดียวแล้ว
เออ นัดเดียว แต่ว่าตายสองนะ
นัดเดียวตายสอง
เออ ตายสองนะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เอาไป
มันก็เป็นอย่างนี้ เออ คือพิจารณาบัดเทื่อ เออ
ครับ
อย่าทึ่งเฒ่าโศกเฒ่าเสียใจ เอา 18 เรื่องไว้ ก่อนมันจะออกก่อนเนาะ จัด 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 เดี๋ยวนี้จัดตรงนี้ จัดตรงนี้ จัดเร็วด่วน ได้คือดอก ใจเย็น ใจเย็น
ครับปู่
เออ จะไปไกลห้อง มื้ออื่นกับวันที่ 5 แล้วเนาะ
ครับ
วันที่